เรียนท่านคณะกรรมการผู้ประเมินเพื่อขอมีหรือขอเลื่อนวิทยฐานะที่เคารพทุกท่านครับ ผมนายปฏิภาน สุประดิษฐ์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านขามป้อม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสอง รับผิดชอบในการสอนในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม บริบทโรงเรียนบ้านขามป้อม โรงเรียนบ้านขามป้อมเป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง มีผู้บริหาร ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น สิบแปด คน มีนักเรียนรวมกันทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบหก คน โรงเรียนบ้านขามป้อม เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม และตั้งอยู่ที่หมู่ที่เก้า ตำบลบ้านลาน อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น ครับสำหรับสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจ โรงเรียนบ้านขามป้อมเป็นโรงเรียนที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลตลอดทั้งปีการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นกีฬาสีภายใน กีฬาศูนย์เครือข่ายสถานศึกษา กีฬาองค์การบริหารส่วนตำบล กีฬาอำเภอ รวมไปถึงกีฬาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา แต่ผลการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลของโรงเรียนบ้านขามป้อม ยังไม่เป็นดังที่หวังและอย่างที่ตั้งใจไว้นะครับ เนื่องจากนักเรียนส่วนมากขาดทักษะพื้นฐานในการเล่นกีฬาวอลเลย์บอล เช่นเดียวกันในรายวิชาวอลเลย์บอลของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ผลการประเมินทักษะอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำและต้องปรับปรุงนะครับ เนื่องจากนักเรียนไม่มีทักษะพื้นฐานในการเล่นกีฬาวอลเลย์บอล โดยเฉพาะทักษะการเล่นลูกสองมือล่าง หรือการอันเดอร์ ซึ่งการเล่นลูกสองมือล่างหรือการอันเดอร์นั้นเป็นทักษะที่สำคัญอย่างมากในการเล่นกีฬาวอลเลย์บอลนะครับ เนื่องจากใช้ในการรับและส่งลูก รวมไปถึงการต่อยอดนะครับ เพื่อพัฒนาทักษะอื่นๆในกีฬาวอลเลย์บอลอีกด้วย ผมจึงเล็งเห็นว่าหากนักเรียนนะครับได้รับการฝึกในรูปแบบที่เหมาะสมกับตัวนักเรียน รูปแบบที่เริ่มจากง่ายไปหารูปแบบที่ยากขึ้นนะครับ นักเรียนนะครับจะสามารถปฏิบัติทักษะการเล่นลูกสองมือล่างได้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ และนักเรียนสามารถนำทักษะการเล่นลูกสองมือล่างนั้นนะครับไปเล่นกีฬาวอลเลย์บอลได้อย่างสนุกสนานรวมไปถึงการแข่งขันได้อย่างมีคุณภาพและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น จากปัญหาดังกล่าวนะครับครูผู้สอนจึงได้จัดทำประเด็นท้าทาย เรื่องการปรับประยุกต์ใช้เพื่อพัฒนาทักษะการเล่นลูกสองมือล่าง หรือ Under โดยใช้หลักการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ร่วมกับกระบวนการจัดการเรียนการสอนแบบพละศึกษา ห้า ขั้นตอน เรื่องทักษะการเล่นลูกสองมือล่าง หรือ Under ในวิชาวอลเลย์บอลของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ครับสำหรับแนวทางการแก้ไขปัญหา และวิธีการดำเนินงานให้บรรลุผล หนึ่ง ได้เข้าร่วม พี แอล ซี Professional Learning Community ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ร่วมกับข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียน เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พัฒนาทักษะการสอน และหาแนวทางแก้ไขปัญหาผู้เรียนร่วมกัน อีกทั้งยังได้ขอคำปรึกษาจากผู้อำนวยการโรงเรียน สอง ผมได้ศึกษาหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และหลักสูตรสถานศึกษา สาม ผมได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาวอลเลย์บอล ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ในเรื่องทักษะการเล่นลูกสองมือล่าง หรือ Under โดยใช้หลักการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ร่วมกับกระบวนการจัดการเรียนการสอนแบบพละศึกษา ห้า ขั้นตอน สี่ ได้คิดค้น พัฒนา และออกแบบการฝึกในทักษะการเล่นลูกสองมือล่าง ทั้งหมด สิบ รูปแบบ โดยเริ่มจากรูปแบบง่ายไปหารูปแบบยาก ห้า ผมได้จัดการเรียนการสอนตามแผนการจัดการเรียนการสอนที่เขียนไว้ โดยใช้หลักการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ร่วมกับกระบวนการจัดการเรียนการสอนแบบพละศึกษา ห้า ขั้นตอน หก จัดการเรียนการสอนตามแผนการจัดการเรียนรู้ โดยใช้หลักการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ร่วมกับการจัดการเรียนรู้แบบพละศึกษา ห้า ขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นนำเข้าสู่บทเรียน โดยเริ่มจากการสำรวจรายชื่อนักเรียน สำรวจความพร้อมของนักเรียน จากนั้นให้นักเรียนบริหารร่างกาย เพื่อให้ร่างกายเกิดความพร้อมในการฝึกทักษะ และลดอาการบาดเจ็บระหว่างฝึก โดยครูและนักเรียนที่ได้รับผิดชอบให้นำเพื่อนบริหารร่างกาย ซึ่งการบริหารร่างกายได้แบ่งออกเป็น สาม ขั้นตอน คือ หนึ่ง อบอุ่นร่างกาย หรือวอร์มอัพ โดยการวิ่งรอบสนาม สอง ยืดเหยียดกล้ามเนื้อ และ สาม บริหารข้อต่อ ขั้นที่สอง ขั้นอธิบายและสาธิต ครูได้อธิบายขั้นตอนวิธีการและหลักการที่ถูกต้องในการปฏิบัติทักษะการเล่นลูกสองมือล่าง พร้อมสาธิตให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่าง จากนั้นครูได้เลือกนักเรียนที่มีทักษะการเล่นลูกสองมือล่างเก่งและอ่อน ออกมาปฏิบัติให้เพื่อนๆในห้องได้สังเกต และวิเคราะห์ความแตกต่างของท่าทางในการปฏิบัติ ว่าถูกต้องหรือผิดจากที่ครูอธิบายและสาธิตอย่างไร จากนั้นนักเรียนก็จะเริ่มฝึกในขั้นตอนที่สาม ขั้นที่สาม ขั้นฝึก ครูแบ่งกลุ่มให้นักเรียนออกเป็นสามกลุ่ม โดยสมาชิกในกลุ่มจะค่าความสามารถกันมีทั้งเก่ง ปานกลาง และก็อ่อน จากนั้นให้นักเรียนฝึกปฏิบัติทักษะการเล่นลูกสองมือล่างทั้งหมดสิบแบบฝึก โดยเริ่มฝึกจากรูปแบบง่ายไปหารูปแบบยาก ซึ่งแบบฝึกแต่ละแบบฝึกจะประกอบกันเป็นทักษะการเล่นลูกสองมือล่างที่สมบูรณ์ ในระหว่างการฝึกนั้นนักเรียนจะปฏิบัติด้วยตัวของนักเรียนเอง ครูจะทำหน้าที่เปรียบเสมือนโค้ช อธิบาย สาธิต ให้คำแนะนำ สังเกต และปรับปรุงแก้ไขเมื่อนักเรียนปฏิบัติท่าทางไม่ถูกต้อง และที่สำคัญคอยให้กำลังใจนักเรียนไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือท่าทางโดยวิธีการปรบมือ ขั้นที่สี่ ขั้นนำไปใช้ ครูให้นักเรียนแต่ละกลุ่มปรึกษาหารือ พูดคุย และแสดงความคิดเห็น เพื่อหานักเรียนที่มีทักษะเก่งที่สุดและอ่อนที่สุดในกลุ่มของนักเรียน มาเป็นตัวแทนในการนำทักษะที่ได้จากการฝึกทั้งหมดสิบแบบฝึกนั้นมาใช้ในการแข่งขัน เพื่อให้เกิดความคุ้นชินในการเล่นลูกสองมือล่าง เกิดความสนุกสนาน เกิดการแข่งขัน และฝึกให้เกิดการกล้าแสดงออก ขั้นที่ห้า ขั้นสรุปและสุขปฏิบัติ ครูสรุปผลการแข่งขันเกมที่ได้เล่น พร้อมตระหนักให้นักเรียนรู้ว่าการแข่งขันกีฬา การแข่งขันเกม สิ่งที่ควรรู้คือ การรู้แพ้ รู้ชนะ และรู้อภัย ที่สำคัญต้องมีน้ำใจนักกีฬา จากนั้นครูได้พานักเรียนคลายกล้ามเนื้อหรือคูลดาวน์เพื่อลดอาการบาดเจ็บหลังการฝึก ครูและนักเรียนร่วมกันสรุปความหมายความสำคัญของทักษะการเล่นลูกสองมือล่าง ครูได้ปฏิบัติทักษะการเล่นลูกสองมือล่างที่ถูกต้องให้นักเรียนดูอีกครั้ง จากนั้นก็ให้นักเรียนสำรวจเครื่องแต่งกาย อาการบาดเจ็บ และเตรียมความพร้อมในการเรียนวิชาต่อไป ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนหลังจากการใช้หลักการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ร่วมกับการจัดการเรียนรู้แบบพละศึกษา ห้า ขั้นตอน เพื่อแก้ไขปัญหาทักษะการเล่นลูกสองมือล่าง ในกีฬาวอลเลย์บอลของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ผลลัพธ์ที่เกิดจากการเรียนรู้คือ นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในทักษะการเล่นลูกสองมือล่างมากยิ่งขึ้น และสามารถอธิบายความหมายความสำคัญของทักษะการเล่นลูกสองมือล่างได้ถูกต้อง นักเรียนสามารถปฏิบัติทักษะการเล่นลูกสองมือล่างได้ถูกต้อง นักเรียนทุกคนมีวินัยในการฝึกฝน ใฝ่เรียนรู้ กล้าแสดงออก และมุ่งมั่นในการปฏิบัติทักษะการเล่นลูกสองมือล่าง ตามแบบฝึกที่ครูกำหนดให้อย่างตั้งใจ นักเรียนทุกคนมีความสุขสนุกสนานในการจัดการเรียนการสอน เนื่องจากได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง หลังจากจบการเรียนการสอน นักเรียนหันมาสนใจในการเล่นกีฬาวอลเลย์บอลมากยิ่งขึ้น ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนจะนำความรู้ความเข้าใจที่ได้นั้น ไปต่อยอดในการเล่นกีฬาในระดับที่สูงขึ้นต่อไป ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ขอบคุณครับ